สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้วันก็มาพูดถึงเทคนิค การปรับแต่งช่อง YouTube ด้วยการเปลี่ยนปกช่อง เปลี่ยนสี เปลี่ยนอารมณ์ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มีปกช่องนะคะ แนะนำให้รีบทำเลยจ้า ดูตัวอย่างจากช่อง ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ และช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ดูที่หัวของช่องนะคะ หรือที่เราเรียกว่าหลังคาบ้านนั่นเองค่ะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอารมณ์ เดี๋ยววันนี้จะพาทำนะคะว่าทำยังไง เราก็ทำด้วยโปรแกรม PicsArt เช่นเดียวกัน สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่มีโปรแกรม PicsArt นะคะ โหลดไว้เลยค่ะ มีเทคนิคเยอะแยะมากมายจะทำให้ดูนะคะ เรามาดูตัวอย่างของปกช่องนะคะ จากช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ อินเทอร์เน็ตช้านิดนึงนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ส่วนของหลังคาบ้านก็คือส่วนของสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ นี่คือปกช่องของช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ ดูนะคะว่าเมื่อมีสีสันมันก็จะสร้างความสวยงามให้กับผู้มองค่ะ เราสามารถกำหนดและเลือกสีของหลังคาบ้านได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราเลื่อนหน้าหรือเปลี่ยนหน้านะคะ ความเป็นหน้าปกสีน้ำเงินของเราก็ยังคงอยู่กับเราแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคและวิธีการทำเลยค่ะ เราก็จะเข้าไปที่โปรแกรม PicsArt นะคะ แล้วกดเครื่องหมายบวกด้านล่างหน้าจอค่ะ เราก็เลือก Background จากเมนูด้านล่างนะคะ เลื่อนลงมาล่างสุดค่ะ พื้นหลังและภาพสีนะคะ เสร็จแล้วเลือกค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้เพราะว่าเราจะใช้แค่เป็น Background เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราลองเลือกรูปนี้ดูนะคะ โทษทีค่ะ ที่เป็นรูปดาวสีฟ้านะคะ ลองกดเลือกดูจ้า มันแบบว่าสีสวยดีนะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ พอรูปมาอยู่ที่หน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์อะไรก็ตาม ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรามีเครื่องมือตัดอยู่ด้านล่างนะคะ เลือกที่เครื่องมือตัวที่2ด้านล่างจากซ้ายมือค่ะ ที่เขียนว่าเครื่องมือนะคะ เสร็จแล้วเลือกคำว่าตัดรูปค่ะ คำสั่งตัวแรกนั่นเองนะคะ แล้วเราเลือกไซส์เป็นหน้าปก YouTube ก็คือตัวสุดท้ายด้านล่างเลยนะคะ ลองเลื่อนหาตำแหน่งที่เราต้องการ ถ้าเผื่อว่าเราต้องการใช้ฉาก แต่วันนี้เราไม่น่าจะได้ใช้นะคะ พอเรากดเลือกไซส์ YouTube เสร็จแล้วเรากดนำไปใช้ขวามือด้านบน รูปจะถูกตัดเท่ากับหน้าปก YouTube นะคะทุกคน ทีนี้นะคะวันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีนะคะ ให้เราใช้รูปทำหน้าปกได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เวลาเราใช้รูปของวันนี้ พี่เขามีโจทย์นะคะ ให้ ใช้สีม่วงสดใส แล้วก็สีอะไรก็ได้แบบที่เราชอบ เดี๋ยววันจะทำให้ดูนะคะ เวลาเราจัดวางรูป เราจะต้องจัดวางในตำแหน่ง 1 ใน 3 ของหน้าจอ ก็คือจัดวางแค่ตรงกลางของหน้าจอเท่านั้นนะคะ ตามแถบสีที่วางให้ นี่คือพื้นที่ ที่เราจะสามารถอัปโหลดหน้าปก YouTube ผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตได้นะคะ ถ้าทำในคอมพิวเตอร์เราจะเลือกรูปได้ ทีนี้เราขอมาเลือกรูปของพี่ผาคนไทยสะใภ้อิตาลีนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ช่องนี้เป็นช่องกรณีศึกษาค่ะ โจทย์ของพี่เขานะคะ ก็คือใช้รูป2รูป ใช้รูปตัวเขาแล้วก็ใช้รูปเด็ก วันจะขอตัดที่รูปเด็กก่อนนะคะ เพราะว่ารูปเด็ก2คนนี่รูปแบบนี้ค่อนข้างตัดยาก เพราะว่าฉากหลังนะคะ มันเป็นหลายสีค่ะ เราก็จะครอปตัดพื้นที่ส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปก่อนนะคะ แล้วลองดูค่ะ พอเราเลือกตัดครอปพื้นที่เสร็จแล้วเราจะกดนำไปใช้ขวามือด้านบนนะคะ รูปก็จะถูกตัดฉากที่ไม่ต้องการออก ลองกดยางลบค่ะ เลือกยางลบด้านบนตรงกลางนะคะ ลองกดลบบุคคลดูนะคะ นี่ อ๋อ มันแบบหายแหว่งนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นวันจะใช้การลบด้วยยางลบค่ะ ลบแบบแมนนวลนะคะ เรากด U-turn ถอยหลังกลับ1ครั้งค่ะ ให้รูปกลับมาอยู่ในรูปเดิมนะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วลบเอาค่ะ ค่อยๆลบนะคะ เริ่มจากแบ็กกราวด์ด้านนอกก่อนค่ะ แล้วก็ส่วนตัวบุคคลหรือใกล้ๆตัวคนเราค่อยมาเปลี่ยนไซส์ยางลบให้เล็กลงเท่าพื้นที่ที่เราต้องการลบนะคะ ลบบุคคลแบบนี้ต้องใช้ สมาธินิดนึงค่ะ แล้วมือต้องนิ่งด้วยนะคะ เราขยายรูปให้ใหญ่เพื่อที่เราจะลบง่ายนะคะ แล้วเลื่อนรูปไปไว้ในพื้นที่ที่มันเห็นภาพชัดๆค่ะ กดลบยางลบอีก1ครั้งนะคะ แล้วปรับยางลบให้เล็กลงค่ะ เพื่อที่เราจะได้ ลบส่วน ใกล้ตัวบุคคลมากๆนะคะ แล้วก็ปรับไซส์ยางลบเล็กลงไปเรื่อยๆตามขนาดซอกลำตัวของน้องนะคะ เดี๋ยวขอใช้สมาธิลบนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันเลยจ้า เราจะขยายรูปนี้ให้ใหญ่ขึ้นค่ะ คือให้มันเห็นชัดๆนั่นเองนะคะ ลองวางไว้ในพื้นที่ที่ เห็นสีชัดเจน เลือกยางลบอีกครั้งค่ะ แล้วเลือกเครื่องมือยางลบนะคะ ปรับให้เล็กลงไปกว่านั้นอีกค่ะ ตอนนี้นะคะ เส้นก็จะเล็กลงแล้วนะคะ ทีนี้สามารถเก็บรายละเอียดได้แล้วค่ะ คือรูปไม่ค่อยชัดมากนักนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่านิ้วน้องอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเก็บ เฉพาะส่วนที่ลบออกได้นะคะ ยางลบนะคะ ถ้ามันยิ่งเล็กความคมของมันก็จะยิ่งมากขึ้นค่ะ เวลาลบคือต้องระวังมากๆเลยนะคะ ไม่ให้เข้าไปถึงเนื้อตัวลำตัวหรือว่าเสื้อผ้าอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้ น่าจะโอเคแล้วนะคะ ส่วนนิ้วน้องมองไม่เห็นจริงๆค่ะว่านิ้วอยู่ในลักษณะไหนก็เอาเป็นแบบนี้ไปแล้วกันนะคะ เดาเอานะคะ เสร็จแล้วมาดูที่น้องผู้ชายค่ะ ข้างหูนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ จ้าคิดว่าโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราย่อรูปลงมาดูความ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เรียบร้อยในระดับหนึ่งแล้วนะคะ คือลบค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ ถ้าเราคลิกอะไรพลาดมันก็จะเลื่อนๆแบบนี้นะคะ คิดว่าโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนฉากไปไว้ในตำแหน่ง นี่นะคะ ส่วนคนที่กะสายตาได้นะคะ คือเราไม่ต้องเอาฉากสีม่วงมาไว้เลยนะคะ เดี๋ยววันขอลบออกไปเลยนะคะ เพื่อให้มันง่าย เดี๋ยวเรามาสร้างกรอบและ background นะคะ ตอนนี้ขอลบที่ตัวคุณแม่นะคะ เสร็จแล้วเราเลือกกรอบค่ะ ถ้าเป็นตัวคนแบบนี้นะคะ จะลบง่ายค่ะ ขอ ลบ อัตโนมัติ ตัดอัตโนมัติขอบด้านข้างออกไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วกดนำไปใช้ขวามือค่ะคลิกที่รูปแม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ เข้าไปที่ยางลบค่ะ เราเลือกบุคคลค่ะ เลือกลบบุคคลได้เลยนะคะ background จะถูกตัดไปอัตโนมัติ ถ้าหากว่าแขนขาเราไม่กางมากเห็นไหมคะ แล้วเรามาเลือกเครื่องมือยางลบด้านล่างค่ะ เก็บรายละเอียดในส่วนที่ยางลบลบไม่หมดนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ โอเคแล้วนะคะ รูปนี้เราก็ขยายลงค่ะ ทีนี้นะคะ คุณแม่ได้เลือกสี ของช่องนี้เอาไว้นะคะ ก็คืออยากได้ปกเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือก background มาซ่อมส่วนข้างล่างก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ฉากที่เราเลือกไว้ก็มาขึ้นตรงนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะ จัดรูปนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่บอกไว้ตอนแรกนะคะ แล้วเวลาเราจัดวางรูปแบบนี้นะคะ รูปจะต้องถูกแบ่งล็อกซ้ายขวาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลามองตอนนี้นะคะ คือเราอยู่ในหน้าจอ iPad ถ้าเวลามองผ่านมือถือนะคะ ซ้ายและขวาเนี่ยจะว่างนะคะ เดี๋ยวจัดวางให้ดูนะคะ ถ้าอยากรู้ขั้นตอนโดยละเอียดนะคะ ไปดูใน วิธีการเปลี่ยนปกช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่ง วันทำคลิปไว้ให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแนบลงให้ดูด้านท้ายอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้แม่กับลูกคือ หาตำแหน่งวางนะคะ เพราะว่ามันเป็นคนละฉากกันนะคะ เดี๋ยววันจะเอาให้มาอยู่ ในฉากที่ ฉากเดียวกันค่ะ เดี๋ยวลองทำนะคะ จริงๆแล้วเด็กนะคะ เราน่าจะใช้ความน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอ๊ย เลื่อนยากค่ะ นี่ก็ตำแหน่งเวลาจะอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองตกแต่งค่ะ ลองเลือกสีแบบน่ารักน่ารักนะคะ มันมีสติกเกอร์ที่ใช้เคยกดใช้นะคะ เดี๋ยวลองเลือกดูก่อน จะหารูปน่ารักน่ารักจากที่ไหนดีเนี่ยนะคะ ลองเข้าไปที่ Lovely Background ดูค่ะ ค้นหานะคะ น่าจะมีบ้างค่ะ อยากได้ฉากน่ารัก พิมพ์คำว่าน่ารักเลยนะคะ คอยดูว่ามันจะมี รูปอะไรให้เราเล่นได้บ้างนะคะ วันลองเลือกใช้สติกเกอร์รูปหัวใจนะคะ มาจัดวางในตำแหน่งค่ะ แล้วก็จะทำ Copy นะคะ เลือก layer ด้านบนเลือกทำสำเนาค่ะ เพื่อที่จะ Copy รูปนี้ แล้วเลือกพลิกหมุนค่ะ กลับซ้ายไปขวานะคะ นี่ค่ะ เราจะไม่เห็นฉากหัวใจนี้นะคะ เพราะว่าเราเห็นเท่ากรอบมือถือเท่านั้นนะคะ ลองดูเฉยๆนะคะ ว่ามันจะเข้าไหม เพราะว่ามันน่ารักดีค่ะ รูปหัวใจนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นปกสีชมพูหรือสีฟ้าก็ได้นะคะ ตามโจทย์คือสีน่ารักสดใสค่ะ ลองคลิกรูปหัวใจวงกลมนี้ค่ะ เอามาไว้ด้านหลังตัวเด็กนะคะ คอยลองดูก่อนนะคะ ว่ามันจะเลอะเละเทะไปไหมนะคะ เพราะว่าเขาอยากได้ฉากเป็น winter เดี๋ยวขอเข้าไปที่สติกเกอร์อีกครั้งค่ะ ขอไปพิมพ์คำว่า winter นะคะ พี่เขาอยากได้รูปแบบประมาณหิมะกับท้องฟ้านะคะ เอาเป็น winter background ค่ะ ตอนนี้นะคะวันลองจัดวางไปแล้วนะคะ จะล็อกรูปนี้ให้เป็น background ให้เป็นแบบปกช่องสีฟ้าค่ะ ก็เลือกหารูปที่เป็นสีฟ้านะคะ เอามาวางให้มันได้ตำแหน่งกรอบข้างในนะคะ คือสิ่งที่เราต้องการ แล้วเลื่อนรูปนี้นะคะ คลิกที่รูปหนึ่งครั้งค่ะ อ๋อ มันทำให้เป็นจางๆไม่ได้ เอาแล้ว ทีนี้นะคะ วันจะใช้ยางลบค่ะเลือกยางลบนะคะ เลือกความทึบนะคะ ให้ลงไปน้อยๆค่ะ เลือกไซส์เต็มนะคะ เพื่อที่จะเอากรอบสีฟ้าไปล็อก ให้มันเป็นหน้าปกสีฟ้าค่ะ โดยการลบพื้นที่ที่เรา ต้องการฉากข้างในออกนะคะ แล้วก็ให้สีฟ้าเหมือนกับเป็นฟ้ารอบล้อมเราอยู่นั่นเองค่ะ นี่นะคะ พี่ๆน้องๆเห็นรอยลบสี วงกลมข้างในแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเลือกลบ กดยางลบไปเรื่อยๆ รูปก็จะชัดขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นการ ล็อก เราต้องการรูปนี้มาอยู่ในฉากของเรานะคะ และ เราต้องการสีฟ้าเป็นกรอบปกค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็เหมือนกับล็อกสีฟ้าไว้ค่ะ เพราะว่ารูปต้นฉบับมันออกม่วงๆนะคะ เราก็มาลบ พื้นที่ที่เราต้องการนะคะ ให้เป็นสีสว่างค่ะ นี่นะคะ ลบโดยเฉพาะตัวส่วนของหน้าค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการกดเครื่องหมายถูกขวามือค่ะ วันลองเลือกใช้สติกเกอร์รูปหัวใจนะคะ มาจัดวางในตำแหน่งค่ะ แล้วก็จะทำ Copy นะคะ เลือก layer ด้านบนเลือกทำสำเนาค่ะ เพื่อที่จะ Copy รูปนี้ แล้วเลือกพลิกหมุนค่ะ กลับซ้ายไปขวานะคะ นี่ค่ะ เราจะไม่เห็นฉากหัวใจนี้นะคะ เพราะว่าเราเห็นเท่ากรอบมือถือเท่านั้นนะคะ ลองดูเฉยๆนะคะ ว่ามันจะเข้าไหม เพราะว่ามันน่ารักดีค่ะ รูปหัวใจนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นปกสีชมพูหรือสีฟ้าก็ได้นะคะ ตามโจทย์คือสีน่ารักสดใสค่ะ ลองคลิกรูปหัวใจวงกลมนี้ค่ะ เอามาไว้ด้านหลังตัวเด็กนะคะ คอยลองดูก่อนนะคะ ว่ามันจะเลอะเละเทะไปไหมนะคะ เพราะว่าเขาอยากได้ฉากเป็น winter เดี๋ยวขอเข้าไปที่สติกเกอร์อีกครั้งค่ะ ขอไปพิมพ์คำว่า winter นะคะ พี่เขาอยากได้รูปแบบประมาณหิมะกับท้องฟ้านะคะ เอาเป็น winter background ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฉากที่เราเลือกไว้ก็มาขึ้นตรงนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะ จัดรูปนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่บอกไว้ตอนแรกนะคะ แล้วเวลาเราจัดวางรูปแบบนี้นะคะ รูปจะต้องถูกแบ่งล็อกซ้ายขวาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลามองตอนนี้นะคะ คือเราอยู่ในหน้าจอ iPad ถ้าเวลามองผ่านมือถือนะคะ ซ้ายและขวาเนี่ยจะว่างนะคะ เดี๋ยวจัดวางให้ดูนะคะถ้าอยากรู้ขั้นตอนโดยละเอียดนะคะ ไปดูใน วิธีการเปลี่ยนปกช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่ง มันทำคลิปไว้ให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแนบลงให้ดูด้านท้ายอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้แม่กับลูกคือ หาตำแหน่งวางนะคะ เพราะว่ามันเป็นคนละฉากกันนะคะ เดี๋ยวมันจะเอาให้มาอยู่ ในฉากที่ ฉากเดียวกันค่ะ เดี๋ยวลองทำนะคะ จริงๆแล้วเด็กนะคะ เราน่าจะใช้ความน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอ๊ย เลื่อนยากค่ะ นี่ก็ตำแหน่งเวลาจะอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองตกแต่งค่ะ ลองเลือกสีแบบน่ารักน่ารักนะคะ มันมีสติกเกอร์ที่ใช้เคยกดใช้นะคะ เดี๋ยวลองเลือกดูก่อน จะหารูปน่ารักน่ารักจากที่ไหนดีเนี่ยนะคะ ลองเข้าไปที่ Lovely Background ดูค่ะ ค้นหานะคะ น่าจะมีบ้างค่ะ อยากได้ฉากน่ารัก พิมพ์คำว่าน่ารักเลยนะคะ คอยดูว่ามันจะมี รูปอะไรให้เราเล่นได้บ้างนะคะ หลังจากที่เราเลือกวางเลือกสติกเกอร์จัดตกแต่งนะคะ วันก็ได้รูปนี้มาค่ะ นี่คือแบบฟอร์มที่มันอยู่หน้าช่อง YouTube เป๊ะนะคะ เวลาเราตัดรูปจำเป็นจะต้องให้รูปออกมาในลักษณะตำแหน่งแบบนี้นะคะ ก็คือ เศษ1/3ของหน้าจอค่ะ เราจะมองเห็นใน iPad เป็นแนวนอนยาวๆนะคะ ในมือถือเราจะมองเห็นแค่ล็อกหนึ่งค่ะ นี่คือสีที่ได้จากหน้าจอ iPad จริงๆนะคะ ในมือถือก็จะมองเห็นแบบนี้ สีที่ได้เป็นสีชมพูกลีบบัวจ้ะ แล้วเดี๋ยววันจะพาไปล็อกสีด้านบนหลังคาบ้านเปลี่ยนสีตรงสีชมพูนะคะ ไปดูเทคนิคกันจ้า เรามาดูการล็อกสี ปก YouTube กันนะคะ ทีนี้นะคะ ตอนนี้สีที่เราเห็นอยู่คือสีชมพูค่ะ ชมพูออกบานเย็นนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันจะลองพาเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าค่ะ เราก็ไปที่สติกเกอร์นะคะ เลือกเป็น Blue Background เลยค่ะ เราเลือกเป็น Blue Background เลยนะคะ แล้วลองมาดูสีฟ้าค่ะ ทีนี้นะคะเราจะดูว่า เราลองเลือกสีฟ้าน้ำเงินสดใสอันนี้นะคะ แต่มันจะเป็นสีฟ้าหรือไม่ ไม่รู้เลยจริงๆค่ะ เราก็ต้องไปลองดูนะคะ ขยายให้ใหญ่แล้วก็จัดวงกลมให้อยู่ตรง บริเวณรูปของเรานะคะ เดี๋ยวขอย่อลงมานิดนึงค่ะ เอาเท่ากรอบนะคะ ลองย้ายวงกลมลงมา แล้วเราก็ลองเลื่อนรูปนี้ไปไว้ด้านหลังดูค่ะ นี่นะคะ เป็นฉากนี้นะคะ เดี๋ยวเราแคปหน้าจอค่ะ แล้วเราตัดฉากที่เราต้องแคปหน้าจอเพราะว่าเผื่อว่าเราจะมาเปลี่ยนสีนะคะ ถ้าเรากดบันทึกจากโปรแกรม PicsArt เลย เราจะแก้ไขอะไรอีกไม่ได้แล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะตัดเท่ากับกรอบข้างใน เวลาวางรูปอย่าลืมว่าเราต้องวางเป็นเศษ 1/3 ของรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปค่ะ กดเสร็จสิ้นบันทึก แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นสีหลังคาบ้านปกนี้กันค่ะ เราไปที่โปรแกรม studio.youtube.com นะคะ ไปที่หลังบ้านเราค่ะ เลือก เปลี่ยนภาพแบนเนอร์นะคะ กดเปลี่ยนค่ะ แล้วกดคลังรูปภาพนะคะ แล้วเลือกรูปนี้ค่ะ เรามาลุ้นด้วยกันนะคะว่ารูปนี้จะเป็นสีอะไร นี่คือกรอบที่เรามองเห็นนะคะ กรอบข้างใน ส่วนกรอบแนวนอนยาวๆ คือมองเห็นใน iPad ค่ะ เรากดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดเผยแพร่ค่ะ แล้วจะมีคำว่าไปที่ช่องด้านล่างนะคะ เรากดไปที่ช่องค่ะ เรามาลุ้นสีด้วยกันนะคะ อันนี้คือสีชมพูบานเย็นที่เราได้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ เรามาเลือก ลุ้นไปด้วยกันจ้า นี่ค่ะ เป็นสีน้ำเงินสดใสมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมสีตัวหนังสือค่ะ เราไปใส่ background เป็นตัวหนังสือนะคะ นี่คือปกสีน้ำเงิน วันนี้ทำให้ดู3สีนะคะ แดง ชมพูบานเย็น แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ เราลองดูสีนี้ดูนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรค่ะ มันสดใสดีค่ะ แต่ว่าพยายามวางล็อกให้มันโดนสีเขียวนะคะ สีเขียวติดขอบด้านบนค่ะ แล้วมันจะเป็นสีเขียวนะคะ ลองกดเลื่อนลงไปไว้ด้านล่างของรูป background ที่เราทำฉากไว้นะคะ นี่จ้า ก็สวยนะคะ แต่เรารอลุ้นสีด้วยกันค่ะ ว่ามันจะเป็นสีอะไรนะคะ กดแคปหน้าจอเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ละค่ะ เราต้องไปลุ้นว่ามันจะติดสีแบบเขียวขี้ม้าหรือเขียวสว่างนะคะ ไปลุ้นกันจ้า เข้าไปที่โปรแกรม Google Chrome เหมือนเดิมนะคะ เข้าไปที่หลังบ้านค่ะ กดเปลี่ยนภาพแบนเนอร์นะคะ เลือกคลังภาพค่ะ เลือกสีเขียวล่าสุดนะคะ คือมันได้ลุ้นทุกฉากที่ทำนะคะ สนุกมากเลยค่ะ ลองทำดูจ้า กดเผยแพร่ขวามือด้านบนค่ะ เราดูคำว่าไปที่ช่องนะคะ เรามาลุ้นสีของช่องกันนะคะ อ๋อ อันนี้ได้เป็นสีม่วงค่ะ โอเค เราล็อกไว้อีกหนึ่งสเปคนะคะ ว่าเราได้สีม่วงด้วยค่ะ เรามาดูวิธีเปลี่ยน background ตามสีที่เราทำไว้นะคะ นี่คือรูปที่เราทำไว้ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ นี่ค่ะ มีหลายสีหลายแบบให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันค่ะว่าจะเป็นสีอะไรจ้า เราก็เข้าไปที่ Google Chrome นะคะ เข้าไปที่ studio.youtube.com ค่ะ เลือกการปรับแต่งช่องที่เป็นรูปแปรงหรือไม้กายสิทธิ์นะคะ เลือกการแสดงแบรนด์ค่ะ เรามาดูทีละสีไปพร้อมกันค่ะ เราเลือกเปลี่ยนนะคะ ไปที่คลังรูปค่ะ เลือกรูปที่เราทำไว้นะคะ เรามาดูรูปแรกค่ะ ฉากนี้ กดใช้ นี่คือบล็อกที่เราจะมองเห็นนะคะ กดเสร็จค่ะ กดเผยแพร่ขวามือด้านบนค่ะ แล้วจะขึ้นคำว่าเผยแพร่เปลี่ยนแปลงแล้วไปที่ช่องกดไปที่ช่องค่ะ ตอนนี้นะคะนี่ก็คือ black นี่ก็คือ ปกช่อง YouTube ของเรานะคะ ตอนนี้โทนออกเป็นสีแดงชมพูค่ะ ไม่ว่าเราจะเลือก เล่นคลิปไปที่ช่องไหน หัวช่องนะคะ หรือที่วันเรียกว่าหลังคาบ้านก็จะเป็นสีแดงตามที่เราทำไว้ค่ะ นอกจากสีแดงแล้ว มีสีอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า เรามาดูการเปลี่ยนปกสีน้ำเงินค่ะ เราก็ทำ background สีน้ำเงินนะคะ ฉากที่เราทำได้เราก็ลองเปลี่ยนสีเล่นดูค่ะ เสร็จแล้วกดเซต แล้วก็กดเผยแพร่ค่ะ แล้วไปลุ้นสีด้วยกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบน้ำเงินที่เราต้องการไหม ไปที่ช่องค่ะ ไปลุ้นกันจ้า นับ 1 2 3นี่ค่ะ ปกสีฟ้าสดใสนะคะ ทีนี้หลังคาบ้านเราก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินอมม่วงๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีอื่นกันค่ะ เริ่มสนุกแล้วไหมคะทุกคน เราก็มาที่การปรับแต่งช่องนะคะ พอดีวันทำไว้ให้ดูหลายสีค่ะ ต่อไปเรามาลุ้นสีนี้กันค่ะ สีนี้นะคะ กดใช้ค่ะ กดเสร็จค่ะ กดเผยแพร่นะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันค่ะ ดูที่ไปที่ช่องด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นับ 1 2 3 ลุ้นไปพร้อมกันจ้า นี่ค่ะ สีของเราก็จะออกเป็นสีม่วงโทนนี้นะคะ ยังไม่เสร็จเท่านั้นค่ะ แบบนี้นะคะ คนไทยสะใภ้อิตาลีวันต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ เรามีอีกสีหนึ่งให้ลุ้นค่ะ ทำให้วันได้ทำให้พี่ๆน้องๆดูนะคะ หลายๆแบบค่ะ เสร็จแล้วเรามาลุ้นสีนี้กันจ้า นำเสนอ นำเสนอ นี่ค่ะ เรากดใช้นะคะ ออกสีชมพูสวยหวานค่ะ แต่เราต้องไปลุ้นสีหลังคาบ้านกันค่ะ กดเผยแพร่นะคะ เสร็จแล้วเราไปที่ช่องค่ะ เรามาลุ้นด้วยกันค่ะ 1 2 3 นี่ค่ะ ออกเป็นแบบสีชมพูกลีบบัวนะคะ พี่ๆน้องๆ ใครอยากรู้วิธีการทำ background ไปดูย้อนหลังนะคะ การทำ background หรือการทำปกช่อง YouTube ลงไว้ให้ดูหลายคลิปเลยค่ะ หรือดูท้ายคลิปที่แนบให้นะคะ วันนี้เราได้ปกช่องหลายแบบหลายสีสวยงาม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ